รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความรักก็เหมือนลูกโป่ง ลมมากไปก็แตก ลมน้อยไปก็แฟบ ปล่อยไปก็หาย ผูกรั้งไว้ตลอดเวลาก็น่าเบื่อ
แกเพ้ออะไรของแก ที พูดถึงความรักน่ะเหรอ บางคนก็คิดถึงแต่ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย แต่จริงๆคำว่ารักมันใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะ
จริง อย่างกับแม่รักลูกพ่อรักลูกเราว่านั่นแหละคือความรักที่แท้จริงเลยนะ แต่ทำไมเรามาคุยกันเรื่องความรักกันทำไมเนี่ย
ความรักดูจะเป็นปริศนาที่สำคัญของมวลมนุษย์ ใครๆก็อยากเข้าใจและเชี่ยวชาญเรื่องความรัก แต่เข้าจริงมันเป็นเรื่องยากและซับซ้อนมากๆเลยนะ
ใช่ เราคิดว่าความรักมีผลต่อชีวิตของเรามากๆเลยนะ เราสุขหรือทุกข์ หัวเราะหรือปวดร้าว แทบทุกครั้งล้วนมีความรักมาบงการชีวิตของเราเสมอ
ก็คงเป็นเพราะว่าเวลาของความสุขมักจะเดินเร็วกว่าความรู้สึกของคนเราเสมอ จนบางทีเราก็ลืมไปแล้วว่า ถึงเวลาแล้วที่เราต้องยอมรับกับความเป็นจริง
แต่บางทีความรักก็ไม่ได้ให้ความสุขเราตลอดไปหรอกนะ บางคนก็เกิดมาร้อยพ่อพันแม่นี่เนาะ ต่างคนก็มีนิสัยและความต้องการของตัวเองกันทั้งนั้น
อย่างที่ทีบอกแหละ ต่างคนต่างมีความต้องการเป็นของตัวเอง ถ้ารักก็จะหวัง แล้วให้อีกคนมาเติมเต็มส่วนที่ยังขาด
ทุกอย่างมันคือเรื่องละเอียดอ่อนนะพวกแก ความรักอะต่อให้มันมีคนมานิยามมันไว้ แต่สุดท้ายเราก็ไม่สามารถไปกำหนดให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้
จริง สิ่งที่ดีที่สุดของความรักอะนะ เราฟันธงให้เลย คือรักคุณพ่อคุณแม่ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ให้มากๆดีกว่า และที่สำคัญนะ เราควรรักตัวเองให้ดีซะก่อน ก่อนที่จะไปรักใคร
งดงาม แกพูดมาเนี่ย งดงามเหมือนชื่อแกเลย
อย่างนั้นวันนี้เรามาตามดูกันว่า ความรักในแต่ละคนแต่ละความคิดจะเป็นยังไง แต่ยังไงเราก็เชื่อว่าความรักชนะทุกสิ่ง
ความรักทำให้โลกสวยงาม ยิ่งรักเดียวใจเดียวและเป็นรักแท้ ยิ่งสวยงามเข้าไปใหญ่ เหมือนเช่นความรักของสัตว์เหล่านี้
โดยสัญชาตญาณแล้วแม่มักจะรักและเป็นห่วงลูกเสมอ เจ้าหมาเองก็มีสัญชาตญาณความเป็นแม่เช่นกัน และความรักที่มันมีให้ลูกนั้นไม่เคยน้อยหน้าใครเลย
พวกเราก็ต่างปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ถูกมองเห็น การเป็นที่รู้จักและผูกมัดกับคนอื่นๆ นี่แหละคือชีวิตทั้งหมด ก็มีหลายคนที่ดิ้นรนต่อสู้เพื่อความรักที่ดีเข้ามาในชีวิต พวกเราต้องการความรักมากจริงๆ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันอยู่ห่างไกลเหลือเกิน
เราสร้างความเป็นจริงของตัวเองออกมาจากความรู้สึกข้างใน ความสัมพันธ์ของเราจะสะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกส่วนมากแล้วจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเอง
เมื่อเราพบความรักที่แท้จริงแล้ว ความรักนั้นจะไม่มีข้อแม้ แต่มันจะมาปรากฏอยู่ตรงหน้าเราในทุกรูปแบบ
อย่างนั้นเราต้องศึกษากันดูว่าความรักนั้นเป็นเช่นไร วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องนี้กันดีไหม
ดีเลยอย่างน้อยอย่างพวกเราก็ต้องเรียนรู้ไว้เพราะในวันหนึ่งเราก็ต้องพบเจอสิ่งเหล่านี้
ความรักมันชวนให้ศึกษาจริงๆนะ ความรักมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกสิ่ง
ที่ฉันพูดความรักเกิดขึ้นได้กับมนุษย์หรือสัตว์อย่างที่เราดูเมื่อกี้แหละ ความรักถ้ามันสมหวังนะ มันจะกลายเป็นความสุขอย่างหาที่ติไม่ได้เลย แต่ถ้าไม่สำเร็จนะเศร้าตายเลยแหละ
เราก็คิดดีๆกันไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปคิดอะไรที่มันไม่ดีเดี๋ยวมันจะบั่นทอนจิตใจเอานะ
เรามีอะไรมาให้ทำกันแหละ เรามีสมุดคนละหนึ่งเล่ม เรามาเขียนเรื่องความรักกันดีกว่าไหม
พวกแกมาดูนี่สิ พวกมดกำลังเอาอาหารกลับไปรัง น่าแปลกใจเนอะว่าทำไมมดตัวเล็กแค่นี้ถึงขนของได้มากมายขนาดนี้ จริงเพราะความสามัคคีไง พวกมดต้องหาทางดิ้นรนเอาชีวิตรอดเพื่อที่จะเอาอาหารไปประทังชีวิต บอก ถ้ามดตัวแค่นี้นะขาดความสามารถละบอกเลยอดตาย มดเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความน่าทึ่งในเรื่องของความสามัคคี มันได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ประสบความสำเร็จด้านการปกครอง เพราะทุกตัวมันจะรู้หน้าที่ของตัวเอง
ใช่ หน้าที่ที่พวกมดมันมีนะ ก็เกิดจากความรักไง ความรักที่มดมันมีต่อเพื่อนฝูงและลูกหลานของตัวเอง และสิ่งนั้นก็เกิดภาพความสามัคคีขึ้นมานี่แหละ
พูดถึงความรักนั้นไม่มีคำจำกัดว่า รักมากรักน้อย เพราะไม่ว่าความรักแบบไหน ก็ล้วนเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ เพราะมอบให้ด้วยใจและความรู้สึกดีๆ
ความรักเปรียบเหมือนกระจก หากเรามอบความรักให้ใคร เราเองก็จะได้ความรักกลับมา แม้คนที่เราแอบรัก เขาอาจจะไม่ตอบรับความรู้สึกของเรา
บางทีเราไม่ได้คบกันในฐานะคนรัก แต่เชื่อเถอะว่าเราจะได้รับความรักจากเขากลับมาแล้วอย่างแน่นอน
จริง เพราะความรักในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความรักแบบคนรักเท่านั้น
ความรักจะสอนให้เรารู้จักความเชื่อมั่น เพราะความเชื่อมั่นในกันและกันเป็นพื้นฐานของทุกความสัมพันธ์
เพราะความรักไม่ได้หมายถึงการครอบครองเป็นเจ้าของ แต่ความรักต้องมีการปล่อยมือบ้าง
ใช่ ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวของคนที่เรารัก เพื่อให้ความรักนั้นยั่งยืนและมั่นคง และเราก็จะมีความสุขตลอดไป
อย่างนั้นเราไปมอบความรักให้กับทุกๆคนดีไหมอ่ะ
นอกจากชัยชนะจะเป็นสิ่งที่นักกีฬาทุกคนต้องการให้เกิดขึ้นกับทีมของตัวเอง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถมองข้ามไปได้เลย นั่นก็คือความมีน้ำใจในกีฬานะ
จริงอย่างที่ใบเตยบอกแหละ การมีน้ำใจนักกีฬา เพราะกีฬาสอนให้คนรู้จักแพ้รู้จักชนะ และรู้จักให้อภัยกัน และมันจะทำให้มันไม่เกิดความรุนแรง และมันจะมีความรักให้แก่กัน
รักแท้คือการเสียสละ
ความรักที่ปราศจากความเห็นแก่ตัว ต้องการเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ มีความห่วงใย และคำนึงถึงความสุขของคนรอบข้างเป็นสิ่งสำคัญ นี่คือที่สุดของที่สุดแล้ว
เราไม่ได้โกรธเดือนหรอก เพราะเราเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาจากความตั้งใจ ที่ทำแต้มเพื่อชัยชนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาคืออุบัติเหตุ เราไม่ได้โกรธเดือนหรอกนะ
เราขอโทษนะกาวที่เราจริงจังกับการเล่นไปหน่อยอ่ะ เราจริงจังจนลืมเรื่องของน้ำใจนักกีฬาไปเลย คราวหน้าเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะ
ดีแล้วความโกรธแค้นนั้นไม่ทำให้พวกเรามีความสุขหรอกรักกันไว้ดีกว่า
มิตรภาพที่ดีนั้นคือความรู้สึกที่ทั้งสองฝ่ายสบายใจกัน ไม่มีใครรู้สึกเหนื่อย หรือใครทำให้ลำบากใจ
มีคนมากมายที่อยากได้ประโยชน์จากเรา แต่มีคนเพียงไม่กี่คนที่อยากให้ประโยชน์กับเรา
ใช่ อยากให้เราได้ดี มีความสุข มีกินมีใช้ มีความสำเร็จในชีวิต มิตรภาพคือสิ่งที่เราควรแคร์และต้องรักษามันไว้ให้ดี
มิตรภาพที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันและเวลา แต่ขึ้นอยู่กับการรักษาความรู้สึกดีๆที่มีให้กันต่างหาก เราไปหาเพื่อนๆกันดีกว่า
พวกแก ความรักนี่มันเริ่มต้นจากการตกหลุมรักใช่ปะ บอกเลยพวกที่ตกหลุมรักกันใหม่ๆโลกนี้เป็นสีชมพูเลยแหละ
แต่รู้ไหมว่าพอโปรโมชั่นหมดความเป็นตัวตนของคนเรา ก็จะเผยออกมาให้เห็นมากกว่าการสาดความรักใส่กัน ขั้นตอนต่อไปนี้คือการแบ่งปันความคิด ความรู้สึก และหน้าที่ของการรับผิดชอบในการใช้ชีวิตต่างๆ เพิ่มเข้ามามากขึ้นด้วย
เราขอขู่ไว้ก่อนเลยว่า คู่รักส่วนใหญ่จะตกม้าตายในขั้นนี้ พอใช้เวลากันมาสักพักก็จะเริ่มชิน ไม่ตื่นเต้นกับคนรอบข้าง เบื่อหน่ายกับความซ้ำซากจำเจ
อืม ใช่ แต่ถ้าคู่ไหนจับมือกันผ่านด่านที่โหดที่สุดมาได้ หมายความว่าเราได้เรียนรู้ทุกอย่างของกันและกันมามากพอ เพราะฉะนั้นความรักในขั้นนี้ไม่ใช่แค่ความหลงประเดี๋ยวประดาว แต่เป็นความรักที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ และการยอมรับซึ่งกันและกัน
และขั้นสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด ขั้นนี้นะอาจเป็นเวลาที่คู่รักตัดสินใจสร้างครอบครัวหรือคบหากันอย่างจริงจังมากขึ้น ความรักพัฒนาไปสู่ความผูกพันเป็นมิตรภาพที่ดี มีความเอื้ออาทรต่อกัน และมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่เหมือนกัน
อย่างที่พวกเธอพูดกันมานะ มันเป็นแค่เศษเสี้ยวของความรักเท่านั้นเอง บางคนอาจจะไม่เดินตามสูตรนี้ก็ได้ แต่ก็ไม่ผิดอะไร แต่ที่สำคัญที่อยากให้รู้ไว้คือ ความรักต้องใช้ความเข้าใจ ยอมรับ ปรับปรุงตัว ถ้าทำได้นะ ก็จะเจอแต่ความสุขที่แท้จริงอย่างแน่นอน
เราจะขอเริ่มก่อนเลยนะ ความรักในทัศนคติของเรา การที่เราปฏิเสธเรื่องความรัก แล้วมุ่งเน้นแต่ดูแลตนเองเหมือนตอนเป็นเด็ก แล้ววันหนึ่ง เราก็อาจพบว่า ในบางเวลาการทำดีต่อผู้อื่นบ้าง ก็คือการทำดีต่อตนเองเหมือนกัน ในทางตรงกันข้าม คือในวันหนึ่ง เราอาจจะได้รู้ว่าการทำร้ายคนอื่น เปรียบเหมือนการทำร้ายตนเอง การเห็นแก่ตัวในระดับหนึ่งก็พออยู่ได้ แต่เมื่อถึงเวลาสมควร นั่นก็คือการต่อสู้กับผู้อื่น
เราว่าความรักของหนุ่มสาวหรือผู้ชายผู้หญิง มันเป็นตัวตนมากกว่าแค่ความรู้สึก หรือสิ่งที่จับต้องไม่ได้แบบที่คุณคิดนะ รักไม่จำเป็นแค่ฉันรักเธอหรือเธอรักฉัน จำกัดจำเพาะแค่คนสองคน แต่ในความหมายกว้างแล้วกลับเป็นการเชื่อมโยงเชิงเครือข่ายของความหลากหลาย และการยอมรับย่อยๆได้แล้วตรงนี้ ถ้าจิตใจเราไปถึงความหมาย มันรักก็จะช่วยสลายอัตตาหรือความไม่มีตัวตนขึ้นได้
เราไม่คิดอะไรซับซ้อน อยากรักก็คือรัก อยากจบก็คือจบ วันนี้มีความสุข พรุ่งนี้ก็ทุกข์ได้ ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง แม้ตัวเราเอง วันหนึ่งก็ต้องตาย ร่างกายย่อยสลายไป วันนี้เราก็ทำสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขแต่อยู่ในกรอบของศีลธรรม วันข้างหน้าตอบไม่ได้เพราะไม่รู้ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็เข้มแข็งที่จะลุกขึ้นใหม่และมีความรักได้อีก เรามีความสุขที่ทำให้รักใคร และทำให้คนคนนั้นมีความสุข ทุกอย่างมีลิมิต ถ้าเราเสียใจมากๆเราก็พอ ถ้ารักกันไปแล้วไม่มีความสุขก็จบเหมือนกันง่ายๆชัดเจน
ความรักเท่ากับยอมรับในกันและกัน พฤติกรรมมนุษย์ต่อให้ทำดีแค่ไหน มักมองข้าม แต่ได้ลองทำเลวทำไม่ดีไว้ มักจะจดจำ ในเมื่อบางครั้งเราเปลี่ยนพฤติกรรมนี้กับทุกๆคนไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องยอมรับในด้านเสียของกันและกัน ก็เหมือนคนมีความรัก ข้อดีไม่ต้องไปดูมัน เห็นได้โดยทั่วไป ให้ดูข้อเสียของกันและกัน ว่ายอมรับในข้อเสียของกันและกันได้หรือไม่
ความรักเป็นการขับเคลื่อนอย่างหนึ่งที่ขับเคลื่อนชีวิตเรา ถ้าเราอยู่โดยปราศจากความรักมันก็จะเข้าสู่ความว่างเปล่า ความว่างเปล่าในที่นี้คือเหมือนการลอยเคว้งคว้าง ลองคิดดูว่าตอนใดตอนหนึ่งในชีวิตหายไป แล้วชีวิตเราเหมือนลอยอยู่กลางทะเลคนเดียว เราจะไม่ขับเคลื่อนชีวิตเราไปข้างหน้าได้เลย มันเป็นอะไรที่อธิบายยากนะ รู้แค่ว่ามันไม่เกิดกับทุกคน ถึงแม้จะรวยกว่าหล่อกว่าสวยก็ตาม เพราะมันไม่ใช่แค่ใครก็ได้ เวลากอดมันไม่เหมือนกัน ชอบคนคนหนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรน่าชอบ แต่กับอีกคนแม้จะหล่อสวยรวย แต่เราก็มองว่ามันเฉยๆ มันอธิบายไม่ได้ เพราะอะไร รู้แค่ว่าเวลามันเกิดขึ้นมันมักจะเจ็บตามมา ฟุ้งซ่านตามมา ระแวงตามมา ความกลัว และอีกหลายๆอย่าง คนที่ไม่รักใคร คือคนที่มีความสุขที่สุดเลยแหละ
ถ้าถามว่าความรักคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าอะไรคือความรัก เราก็จะบอกว่ารักคือความอดทน รักคือความเข้าใจ รักคือความเสียสละ และรักคือความเห็นแก่ตัว และอีกหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้เอ่ยขึ้นมา นั่นแหละที่หล่อเป็นความรัก ความรักอย่างมั่นคงจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีสิ่งเหล่านี้หลอมเข้าด้วยกัน
ความรักคือการอยู่ด้วยและสบายใจ และเป็นตัวเองเหมือนเพื่อนสนิท แต่เสน่หามากกว่าเพื่อน คอยสนับสนุนว่ากล่าวตักเตือนเหมือนพี่ เหมือนผู้ปกครอง ให้เกียรติกัน และให้พื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกัน เหมือนคนรู้จัก
ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามที่คนสองคนมอบให้กันผ่านความรู้สึก สายตาและหัวใจ เวลาจะรักใครหรืออยากให้ใครมาใช้ชีวิตร่วมกันกับเรา เราเองก็ต้องพร้อมที่จะยอมรับในตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นนิสัย ฐานะ หรือความเป็นอยู่ของเขา
มุมมองของความรักมันเปลี่ยนแปลงไปตามวัยและประสบการณ์ หนุ่มสาวก็อยากใกล้ชิด อยากเป็นเจ้าของ อยากเจอ อยากได้ พอแต่งงานมีลูกก็เริ่มมองอะไรกว้างขึ้น ความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคนอีกต่อไปแล้ว มีชีวิตน้อยๆให้คอยดูแลใส่ใจ อายุมากเข้าสู่วัยกลางคน เราว่าตอนนี้เป็นรักที่แท้จริงแล้ว มันเป็นเรื่องของการเสียสละความทุกข์จากการเจ็บป่วยมาพลัดพรากไป
ความรักเกิดจากสร้างสิ่งดีๆให้กัน ความรักคือการให้ในสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ใช่เราไม่ต้องการเขาแล้วเราให้ไป จะรักต้องสร้างแล้วค่อยให้ ไม่ใช่ไม่สร้างแล้วให้ไป บางครั้งความจริงจังที่มากเกินไป เราเผลอให้ไปทั้งๆที่เราไม่ได้รู้จักกัน ไม่ได้เป็นอะไรกัน
นิยามของความรัก คือสิ่งที่เข้าใจได้ว่า ความรักนั้นเป็นสภาพที่มาจากวิวัฒนาการของสัญชาตญาณการเอาตัวรอด โดยพื้นฐานแล้ว เพื่อให้มนุษย์อยู่ร่วมกัน เพื่อต่อต้านภัยคุกคาม และเพื่อสนับสนุนความต่อเนื่องของสายพันธุ์ผ่านการสืบพันธุ์
กำแพงนี้เมื่อคุณยังเด็กมันเล็กมาก เราจะรู้สึกว่าการรักใครสักคนนั้นมันง่ายมาก แต่เมื่อเราโตขึ้นกำแพงนี้ยิ่งสูงกว่าเดิม
รักคือความผูกพัน จริงใจ เสียสละ
ความรักเหมือนออกเดินเรือผจญภัย ต้องเจออุปสรรค เจอคลื่นลมที่ถาโถม เจอท้องฟ้าที่สดใส เจอสิ่งต่างๆ มากมาย ตอนออกเดินเรือเราไม่รู้เลยว่าหมู่เกาะที่เราจะปักหลักไปตลอดชีวิตอยู่ที่ไหน เราก็ต้องลองผิดลองถูก ออกเดินทางไปเรื่อยๆ บางทีเราก็เจอเกาะที่คิดว่าน่าจะใช่ แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ ก็ต้องออกเดินทางต่อไป เราเชื่อว่าเราจะต้องเจอที่แห่งนั้นในสักวันหนึ่ง
ฉันอยากเป็นดาวที่ส่องแสงบนฟ้าไกล ฉันอยากเป็นนกที่บินไปสุดขอบฟ้า ฉันอยากเป็นซุปเปอร์แมน
ความสุขและความฝันและวันของเรา
ฉันอยากเป็นทหารในนักรถถังใหญ่ๆ ถ้าอยากรักษาคนไข้หนูก็ต้องเป็นหมอ
เป็นตำรวจก็เท่ดีแต่ผมอยากเป็นนายก
ฉันอยากเป็นรุ้งมีเจ็ดสีที่สวยงาม ฉันอยากเป็นปลาที่ว่ายไปในทะเล ฉันอยากเป็นซุปเปอร์สตาร์ ฉันอยากเป็นดาวที่ส่องแสงบนฟ้าไกล ฉันอยากเป็นนกที่บินไปสุดขอบฟ้า ฉันอยากเป็นซุปเปอร์แมน
ความสุขและความฝันและวันของเรา My happiness M E My happiness M E My happiness
ถ้าอยากรักษาคนไข้หนูก็ต้องเป็นหมอ
เป็นตำรวจก็เท่ดีแต่ผมอยากเป็นนายก
ความสุขและความฝันและวันของเรา